Bartendys ชงปั่นเชคสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะทำ3เมนูนมหมีเย็น จะมีเมนูอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ เมนูแรกค่ะ หมีบัตเตอร์คาราเมลป๊อปคอร์น เราจะใช้ความหวานจากท็อปปิ้งบัตเตอร์คาราเมลนะคะ 1 ออนซ์ค่ะ ความหวานเนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ซอสท็อปปิ้ง นอกจากจะมีไว้สำหรับตกแต่งราดบนไอศครีม ขนมปัง ขนมหวานแล้ว ยังสามารถนำมาผสมในเมนูเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ ถามว่ารู้ได้ยังไง เราลองทำแล้วก็ชิมดูแล้วค่ะ รสชาติเนี่ยอร่อยใช้ได้เลย ใส่ซอสท็อปปิ้งลงไปแล้ว 1 ออนซ์ ต่อไปนมข้นจืดค่ะ เทนมข้นจืดลงไป 1 ออนซ์เช่นกันค่ะ ส่วนผสมที่ 3 นมหมีค่ะ เทไปเลยค่ะ หมดกระป๋อง คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลย วันนี้เราจะจัดเสิร์ฟในแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เพื่อนๆสามารถจัดเสิร์ฟในเป็นแก้ว 22 ออนซ์ก็ได้นะ ราดซอสบัตเตอร์คาราเมลอีกสักเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความสวยงาม ราดไปค่ะ นี่ ตักน้ำแข็งลงไป เทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงไปเลย น้ำแข็งอีกจักหน่อย โอเค ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราบีบวิปครีมค่ะ บีบวิปครีมลงไปค่ะ ก่อนจะใช้เนี่ยก็เขย่าสัก 2-3 ครั้งนะคะ บีบลงไป เรียบร้ ค่ะ ป๊อปคอร์นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นท็อปปิ้งอย่างอื่นก็ได้นะคะ โอรีโอบราวนี่ คอปคอนเฟลก มัชเมลโล่ ตามชอบเลยค่ะ แต่จะบอกว่าคาราเมลเนี่ยเข้ากับป๊อปคอร์นมาก ท็อปปิ้งอีกสักเล็กน้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมี่บัตเตอร์คาราเมลป๊อปคอร์น เมนูที่2ค่ะ หมี่บลูเบอร์รี่ fruity เราจะทำเป็น 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นบนสุดเป็นวิปครีม ชั้นกลางเป็นนมหมี และชั้นล่างเป็นบลูเบอร์รี่ผสมกับท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ค่ะ อันดับแรกเรามาทำส่วนผสมของชั้นล่างกันก่อนค่ะ ท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ 1 ออนซ์ค่ะ เทท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ลงไปแล้ว 1 ออนซ์นะ ต่อไปใส่บลูเบอร์รี่สดลงไปค่ะ ใส่มากใส่น้อย ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ และก็ราคาขายด้วยนะคะ บี้บลูเบอร์รี่ให้แหลกเลย จะได้รสชาติเหมือนเราทานแยมบลูเบอร์รี่อะค่ะ แต่ทีนี้เราไม่ได้ทำไงแยมบลูเบอร์รี่ วิธีเร่งด่วนค่ะ ก็บลูเบอร์รี่สดกับไซรัปใช้ได้เหมือนกันเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบบลูเบอร์รี่ เปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่แทนก็ได้นะคะ เราจะบี้ให้แหลกๆเลยนะ โอเค คิดว่าน่าจะได้แล้ว เนื้อสัมผัสที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ อันนี้คือส่วนผสมของชั้นล่างค่ะ ชั้นกลางเนี่ยไม่ต้องเนอะ เพราะเราแค่เทลงไปก็เป็นชั้นกลางแล้ว เดี๋ยวเรามาทำชั้นด้านบนสุดกันค่ะ แก้วนี้นะคะ เป็นวิปครีมค่ะ ใช้ปริมาณ 2 ออนซ์ค่ะ เราจะตีวิปครีมนะคะ ให้ขึ้นฟูสักเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ แต่เราจะเพิ่มสีสันโดยการบีบท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ลงไป ตามชอบเลยค่ะ อยากได้เข้มมากเข้มน้อย พอแล้วค่ะ ประมาณนี้ ตีให้ขึ้นฟูสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสิร์ฟเป็นแก้ว 16 ออนซ์เหมือนเดิม สามารถใช้กับสูตรแก้ว 22 ออนซ์ได้ อ้าว แล้วทำไมใส่ 16 ออนซ์ ส่วนตัวว่าดูสวยแล้วก็น่าทานกว่าค่ะ ใส่ลงไปที่ก้นแก้วเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้สวยมาก สวยมาก ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ เทลงไปเลย ตามด้วยวิปครีมที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ น่าทานมากอะ เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ หมีบลูเบอร์รี่ฟรุตตี้ ทำง่ายแล้วก็สวย รสชาติอร่อยด้วยค่ะ แผ่นกันลื่นเนี่ยเขาเป็นสีดำเนาะ บลูเบอร์รี่ก็ออกโทนมืดๆ มองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆเห็นชัดมากขึ้นค่ะ เห็นชัดมากขึ้นไหมคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเมนูนี้ สวย น่าทานไหมคะ มาต่อที่เมนูที่ 3 เมนูสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ค่ะ หมี่บราวน์ชูการ์พ่นไฟ ส่วนผสมเนี่ย เหมือนเมนูแรกเลย ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ ใส่ไปครับ 1 ออนซ์ครับ นมข้นจืดค่ะ 1 ออนซ์ และนมหมี 1 กระป๋องค่ะ เมนูเนี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเราเล่นกับไฟ ต้องระวังนิดหนึ่ง คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ แก้ว 16 ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ เราจะใส่บุกไข่มุกลงไปนะคะ อันนี้เป็นบุกเฉาก๊วยนะคะ ใส่ลงไปตามชอบค่ะ พอแล้วค่ะ 2 ช้อน ใส่น้ำแข็งค่ะ เทลงไปค่ะ ต่อไปเราจะไปตีฟองนมค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ตีแบบเป็นเหลวๆนะ เราจะตีแบบให้ตัวฟองนมอ่ะหนาแน่นมากขึ้นกว่าปกติที่เราทำอ่ะ คือแบบเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าตียังไง ฟองนมเราจะตีให้แบบแน่นๆเลยนะ โอ้โห แบบนี้ยังไม่ได้ ไม่เอา เอาหนาแน่นกว่านี้ ที่ตีฟองนมสปีดแรงแค่ไหน เปิดให้สุด เนื้อเนียนมาก พอแล้ว พอแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว มาดูนะว่าฟองนมที่เราตีเนี่ย เนื้อจะหนาแน่นขนาดไหน ตักไปค่ะ นี่ มีความเป็นแบบครีมมี่ครีมมี่ค่ะ ดูสิ เนื้อเนียนมาก และที่ขาดไม่ได้ น้ำตาลอ้อย ใส่ลงไปค่ะ เราจะใช้กระชอนร่อนแบบนี้นะ ร่อนให้ทั่วเลย เน้นตรงกลาง แต่ว่าด้านขอบๆก็ต้องโรยอุปกรณ์สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือวงแหวนค่ะ กันขอบแก้วละลายค่ะ แล้วก็กดเลย โอเค ได้แล้วประมาณนี้ ถ้าชอบกลิ่นหอมไม่ไหม้มากกว่านี้ก็สามารถพ่นได้อีกค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ หมีบราวน์ชูการ์พ่นไฟค่ะ 2 3เป็นยังไงกันบ้างคะ สูตรนมหมีคู่ท็อปปิ้งของลามอนเต้ทำง่ายไหมคะ หวังว่าเพื่อนๆที่รับชมจะได้ประโยชน์ ไอเดียและเทคนิคในการทำเครื่องดื่ม ไปใช้กับร้านของเพื่อนๆนะคะ วันนี้ Bartendys ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ